โยนเห็นมือตึงๆแล้วโยนให้สูงๆนี่ต้นฮักเขามีทักษะ ลูกเสิร์ฟนั่น ลูกเสิร์ฟหลังเท้าเขาดูเขาผ่านกีฬาอบตก็ผ่านมาแล้วระดับจังหวัดลูกเสิร์ฟมาตรฐานเลียเน็ตปึ๊ดลงจึกเลยขอแค่เรามือตึงๆนะโยนให้ได้ดูลูกเสิร์ฟการเสิร์ฟดูการเข้าวงดูนี่ทีมชาติเขาถอยก่อนใช่ไหม นี่ดู เอ๊ะดูดูดู มันต้องลีลาต้องมีนั้นมีจังหวะดูเขาทำสมาธิการเข้าวอกเข้าวงเขาเห็นไหมนี่ขาซ้ายเขาตึงขาขวาอยู่นอกเส้นดูลีลาการยกมือเอาพร้อมนะโยน โอ้ย โอ้ย เอา น้องสะใภ้
บ่ได้
คือมานั่งเหงาอยู่นี่
เครียดให้ผัวแล้วอ้ายผัวบ่เฮ็ดการบ้านจักเทื่อเนาะ
ผัวไปการบ้าน
แม่นจ้ะ
โอ้ยก็บอกบอกเอามีวันเฮิบนี่ของตาบุญมาเอาให้ผัวตุกกินเนอะ
วีวันเฮิร์บ
อืมเสือไอ้รถ เติมขันตัวนี้เข้าในนั่นนี่นี่นี่อยู่นี่มันหลวมอ่ะถูกป่ะ
อ้าย
เอาไปได้น้องสะใภ้ ได้ผลอยู่ป่ะ
บ่ได้ผลแล้ว
โอ้ยมันจะบ่ได้ผลจะได้เมื่อวานนี้ก็กินกับเมียอยู่ ตามมึงว่าจะได้
มาค่อยลองมือดูหา
อืม เฮ้ยตามตาม ตาม ตามตาม ตาม ไปไหน
ห่วยมันก็ได้ผลป่านนี้แหละไอ้
โอ้ก็ได้ผลปะนี่เลย
โอ้ยครับ
เออ ตัวคือว่าบ่ได้ผลสะ
อืมผัวหนูบ่ทันได้กิน
โอ้ผัวบ่ได้กินอ้าวโอ้ยบักตาม โอ้ยไปสันลองดูมันได้ผลด้วย โพโพด